ซิกในระบบเค
and stick them in such an incredibly small container,
ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหก สามห้า
disproportionate amounts of atmosphere and soil and water and ocean,
Symbol Rate สองเจ็ดห้า ศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
and have these same principles basically function.
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับพี่มินี่มาเจอกันแล้วนะครับในรายการบ้านการ์ตูน
ค่ะ ในรายการบ้านการ์ตูน
รายการการ์ตูนสนุกสนุกทางช่องแปดทีวีพูดได้ของเรานั่นเองกับผมพี่เบาสุดหล่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่เบนนี่ก็มารายงานตัวเหมือนเดิมนะคะ
ครับเราทั้งสองคนและหนึ่งตัวนะครับเราก็มา
อืม
จัดรายการการ์ตูนสนุกสนุกให้กับน้องๆได้ชมกันนะครับวันนี้เรามีเรื่องอะไรมานำเสนอครับพี่มินี่
อ๋อ ก่อนจะไปถึงเรื่องราวอันสำคัญที่พี่ไกรทองของเราได้ฝากไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับ
พี่เบนนี่อยากให้เด็กๆไปฝึกปรือการใช้ทักษะในการใช้มือค่ะพี่บราว
ไปทำอะไรครับ
ก็ขอปั้นดอกไม้สิ พี่เบนนี่เป็นหญิงสาวนะคะ อยากจะได้ดอกไม้สวยๆสักหนึ่งกอ
ครับงั้นเราไปปั้นกันเลยนะครับแหมช่วงนี้น่าปั้นมากเลยครับ
อืม ค่ะ ไปชมเลยค่ะ
เอ็ดดี้ฟ็อก กับต้นถั่ววิเศษ
พี่เอ็ดดี้เนี่ยเหรออาหารของเราอ่ะ อดทนหน่อยนะวินดี้
นี่คือถั่ววิเศษทำให้นายขึ้นไปหาบ้านยักษ์ข้างบนนั่นได้มันอยู่ข้างบนนู้นน่ะ
ต้นถั่วนี่
อืม โห นั่นอะไรอ่ะพี่เอ็ดดี้
กลับมาเดี๋ยวนี้เอาพิณของฉันคืนมา
อ้วนลงพุงคอเลสเตอรอลสูง เรสยีสต์ไลท์ช่วยคุณได้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพเรสยีสต์ไลท์ลดคอเลสเตอรอล ลดไตรกลีเซอไรด์ ดักจับไขมันโดยใช้วัตถุดิบในประเทศ ปลายข้าวหอมมะลิ พัฒนาเป็นยีสต์แดง ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายในประเทศแถบตะวันออก เช่น จีน ญี่ปุ่น โดยนำมาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและยา ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความปลอดภัยสูง และได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บุษบา ยงสมิท ภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผลิตโดยบริษัท เบเนลิฟฟิง จำกัด
ส่วนที่เป็นกลีบดอกนะครับ ใช้ดินน้ำมันสีชมพูสักสามก้อนนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นก้านกับฐานรองดอก เรามาเริ่มปั้นกันเลยนะครับ เริ่มจากนำดินน้ำมันส่วนที่เป็นกลีบนะครับ มาคลึงให้เป็นรูปทรงกระบอกนิดนึง แล้วก็บีบให้แบน น้องๆทำเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็นำกลีบดอกทั้งสามกลีบนะครับ มารวมกัน น้องๆสามารถดูตามภาพได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วมือนะครับ ตกแต่งที่ปลายดอกนิดนึง จากนั้นเราก็จะมาทำส่วนก้านกันนะครับ โดยการใช้ไม้จิ้มฟันครับ เสียบลงไป จากนั้นก็นำมาเสียบเข้ากับตัวดอกนะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นฐานรองดอกนะครับ เราจะปั้นนะครับ ให้เป็นรูปทรงกระบอก แล้วก็บีบให้แบน จากนั้นนะครับ ก็นำมาพันรอบๆดอกนะครับ เห็นไหมล่ะครับ ง่ายนิดเดียวเองแค่นี้เราก็ได้ดอกทิวลิปอันแสนสวยแล้วนะครับ สวยใช่ไหมล่ะน้องๆ ไม่ยากเลยดู
ค่ะ
ครับ
เด็กๆก็รับไปแล้วนะคะพี่บราวเป็นดอกทิวลิปแสนสวยค่ะพี่บราว
ครับสวยๆอย่างนี้น้องๆลองปั้นเองที่บ้านดูนะครับแต่ตอนนี้นะครับเรามีการ์ตูนสนุกๆไว้ให้น้องๆได้ติดตามชมกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วจ้าก็ไปดูพี่ไกรทองของเราน่ะสิคะว่าตอนนี้เขาจะระเบิดน้ำแล้วไปพบกับท่านพญาจระเข้ของเราได้หรือเปล่า
งั้นเราไปติดตามชมกันเลยนะครับผมอยากจะดูแล้วครับตอนนี้นะครับตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ครับ
จ้าจ้าลงน้ำกันเลยค่ะ
ฮอลลีวูดพรามเมอร์ครีมปรับสภาพผิว ช่วยอำพรางริ้วรอย ปกปิดรูขุมขนให้ดูเรียบเนียน เป็นธรรมชาติ สวย สมบูรณ์แบบ
She's a little girl in a rich man's world. Everything she'll do.
ฮอลลีวูดเพิ่มเสน่ห์อย่างมั่นใจ confirm ค่ะ
He's a monster.
แคปซูลเลือดจระเข้วานิชไทย ภายใต้อนุสิทธิบัตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยคณะผู้วิจัย รองศาสตราจารย์ดรวินเชยชมศรี และรองศาสตราจารย์ดรจินดาวรรณ ศิรันทวีเนติ จากผลการวิจัยพบว่า หนูทดลองที่อยู่ในสภาวะโลหิตจางเมื่อกินเลือดจระเข้เป็นอาหารเสริมสามารถมีสภาวะโลหิตเป็นปกติ เลือดจระเข้มีสาร ไอ จี เอฟ วัน ซึ่งทำหน้าที่คล้ายอินซูลินช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของหนูทดลองที่อยู่ในสภาวะเบาหวาน แคปซูลเลือดจระเข้วานิไทยใช้เทคโนโลยีการผลิตจากอนุสิทธิบัตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยวิธีการเก็บเลือดจระเข้สู่ขวดในระบบปิดด้วยการเจาะดูดเสมือนการบริจาคเลือดผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์และฟรีซดราย สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานอย.จึงเป็นประโยชน์สำหรับผู้มีสภาวะโลหิตจางเบาหวานมะเร็งที่ทำคีโมและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องแคปซูลเลือดจระเข้วานิชัยสนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนอาคารวิจัยและพัฒนาชั้นหกหรือเว็บไซต์และเบอร์โทรติดต่อด้านล่าง
อ้วนลงพุงคอเลสเตอรอลสูง เรสยีสต์ไลท์ช่วยคุณได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพเรสยีสต์ไลท์ลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ดักจับไขมันโดยใช้วัตถุดิบในประเทศปลายข้าวหอมมะลิพัฒนาเป็นยีสต์แดงถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายในประเทศแถบตะวันออกเช่นจีนญี่ปุ่นโดยนำมาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและยา ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความปลอดภัยสูงและได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุษบายงสมิทภาควิชาจุลชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ผลิตโดยบริษัทเบเนลิฟฟิงจำกัด
วันนี้นะคะจอยก็จะมาแนะนำลิปสติกของจอยเองค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็น Joy Four Color Apps นะคะ ก็คือพิเศษอย่างนี้เลยค่ะ หนึ่งแท่งนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะว่าจอยว่าลิปสติกเป็นส่วนสำคัญของผู้หญิงเรานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทาปากอาจจะมีคนทักว่าป่วยได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทากันเล็กน้อยนะคะ อย่างจอยวันนี้เราจะเลือกใช้อันนี้นะคะเป็นเบอร์ เอส เอ็น หนึ่ง ค่ะนี่ก็จะมีสองสีด้วยกันนะคะ ก็ถ้าสมมติเราอยากจะทาเป็นสีส้ม เพื่อให้ดูเป็นแบบแฟชั่นสดใสนะคะ ก็จะเป็นโทนส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ที่มัน ดูเป็นพิเศษนิดนึง นะคะ ก็จะออกเป็นโทนเหมือนชมพู นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะผสมกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาส้มลงก่อนนะคะ แล้วก็เอาเหมือนเอาชมพูแดงนี้ลงทับ มันก็จะได้อีกสีหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาสีนี้ก่อน แล้วก็ใช้สีส้มทับมันก็จะได้อีกสีหนึ่งค่ะ คือมันจะได้ทั้งหมดเป็นสี่สีนะคะ ถึงชื่อว่า Four Color Apps ค่ะ คือหนึ่งแท่งทาได้ทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วเหรอเจ้าชลวัน วันนี้ล่ะ ที่เจ้าจะได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้เฮ้ย เฮ้ย อะ น้อยเฮ้ย
ไอ้ยา
ยา น้อย มาถึงก็เข้าจู่โจมกันเลยนะชลวัน เฮ้ยนี่ก็จะไม่ให้เสียเวลาเลยสิท่าใช่ไหม
อ๋อหวายแต่แต่แต่เห็นเออมัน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 มาแล้วโอ้ย
ใช่จริงๆด้วยจ้ะพ่อนี่แหละจระเข้ยักษ์ที่ทำร้ายตะเภาทองนะจ้ะตัวนี้เลย
ตัวเบลอเลย อุ้ย
อืมถ้างั้นโผล่มาก็ดีแล้วบอกไกรทองจัดการมันให้ได้นะ
กลัว โอ้ ยพุทโธธรรมโอสังโฆ
อ้าวแม่ นั่น
เฮ้ย
กลัวจนแข้งขาสั่นยืนไม่ไหวเลยเหรอ
โอ้ย อุ้ยไม่ใช่อย่างนั้นพ่อเนี่ย แม่กำลังจะขอให้พระคุ้มครองพ่อหนุ่มไกรทองให้สู้ชนะเจ้าจระเข้ร้ายเนี่ย
อ๋อ
เร็วพ่อตะเภาแก้วช่วยกันด้วยนะช่วยแม่อธิษฐานหน่อย
อ้าวอ้าว
สาธุคุณพระคุณเจ้าได้โปรดคุ้มครองด้วยเถิดเฮ้ย
อืม อืม อ่า
อย่างเงี้ยต้องเจอกระสุนพลังเพลิงหน่อย ยา เฮ้ย เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มันเก่งไม่เบาเหมือนกันนี่นะอย่างเนี้ยค่อยน่าสนุกหน่อยใช้กระสุนเพลิงกับข้าเหรองั้นต้องเจอกับพลังน้ำวนข้าสักหน่อย เฮ้ย
ฮะเฮ้ย
อืม
โอ้โห พลังอะไรเนี่ย
<laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสน้ำวนที่ไม่มีวันหวนกลับ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ลงไปแล้วก็จะต้องไปรับ
โอ้ย
ไม่มีวันได้กลับขึ้นมาอีกเลยนะ
โอ้ โห โอ้โยกใหญ่ละโยกใหญ่ละเฮ้ย
จะบอกให้ <laughs>
ไม่ได้การละคือเป็นอย่างเงี้ยมีหวังถูกดูดเข้าไปในน้ำวนแน่แน่เลย ต้องใช้คาถาพลังหนุนแผ่นดินสกัดมันเอาไว้สักก่อนแล้ว
หืม โอ้ฮะอะไรกันเนี่ย ฮะ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมแพของมันถึงไม่ถูกดูดลงไป
อ่า งงละสิท่า นี่ จะบอกให้เอาบุญนะนี่คือคาถาพลังหนุนแผ่นดินจะได้รวบรวมดินที่ตกตะกอนอยู่ใต้แม่น้ำ ก่อถมเป็นเนินดินมวลที่มาจากใต้น้ำบนของแกนั่นแหละรู้ไปด้วย
นี่ นี่เก่งไม่เบานี่นะเจ้าคือใครกันแน่
โอ้ยถามก็จะบอกนะข้าชื่อไกรทองจำชื่อข้าไว้ให้ดีเพราะข้าจะเป็นคนส่งเจ้าลงนรกเอง
นี่หน่อย บังอาจเฮ้อแค่คาถาพลังดินกระจอกกระจอกนึกว่าจะกำจัดข้าได้อย่างนั้นเหรอไม่ง่ายไปหน่อยหรือไงฮะเจ้าน่ะยังไม่รู้ฤทธิ์เดชที่ร้ายกาจของข้าชาละวันเจ้าแห่งจระเข้ทั้งปวง
เฮ้ย อย่ามัวแต่พูดมากอยู่เลยนะเอาพลังที่แท้จริงมาสู้กันเลยดีกว่า พลังไฟมหากาฬยา
แบบนี้ต้องเจอ พลังน้ำเกลียวสวัสด
พลังอะไรเนี่ย โอ้โหเป็นเกลียวเลยอ่ะ นี่นี่
โอ้ยพ่อ ทำไมมันถึงได้มืดฟ้ามัวดินขนาดนี้ล่ะ
นั่นสิจ๊ะแม่
อืม
ยังกับจะมีพายุอย่างนั้นเลยอะจ้ะ
เออแล้วพ่อหนุ่มไกรทองทำมือทำไม้อะไรนั่นน่ะ ว้าวอุ้ยไฟเป็นลำเลยอุ้ยเท่สุดๆอืมปลื้ม
แม่นี่เธอว่าที่ลูกเขยจนออกนอกหน้านอกตาเลยนะแม่นะ
อืมแน่นอน อืม
อ้าวนั่น
ไว้
ไอ้เข้ปั่นหางทำไมเฮ้ยนั่นมีน้ำพุ่งออกมาจากหางของมันด้วยนะดูสิ
อืม เออนั่นน่ะสิ
น้ำปะทะกับไฟอย่างเงี้ยใครจะเก่งกว่ากันล่ะจ๊ะพ่อ
แม่ ก็ฤทธิ์มากทั้งคู่นั่นแหละอย่างเงี้ยมันค่อยสมน้ำสมเนื้อกันหน่อยไม่เหมือนครั้งก่อนๆไอ้พวกนั้นมันสู้เจ้าพญาจระเข้นี่ไม่ได้
อืมทำไมเหรอ
จริงเหรอจ๊ะ
เลย เรียกว่าฝีมือมันคนละชั้นคนละเวทเว้ย
เออพ่อไกรทองสู้มันสู้มันถล่มมันให้ราบเลยอืม
นี่นี่นี่แม่แม่แม่เบาๆหน่อยเดี๋ยวพ่อหนุ่มนั่นก็จะเสียสมาธิหมดหรอก
อืม เออแหม พ่อมันตื่นเต้นน่ะแม่ก็เลยเผลอลุ้นดังไปหน่อยอ่ะเชียร์ค่อยๆก็ได้นะอืมอืม
ยา
เฮ้ยไฟแค่นี้ นึกว่าจะต้านแรงน้ำของข้าได้เหรอเฮ้ย มันต้องเจอนี่ พลังน้ำเกลียวสว่านห้าฉาก
ยา โอ้ย อะไรเนี่ยอ๋ออ๋อ โอ้ยเฮ้ย ได้เลย อย่างนี้ก็ต้องใช้พลังไฟมหาการคูณสองซะแล้วยา
นี่
อ๋อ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 
อ๋อว้ายจะว้ายอุ้ย
เออเออนี่นี่หลบมาทางนี้เร็วแม่ต้องมา
ทางไหน เออ
เออ เอาตะเภาแก้ว
เออ
ระวังนะ
เออว้ายเอออ๋อ ตะเภาแก้วพ่อตะเภาแก้วจมน้ำไปแล้วทำไงดี ตะเภาแก้ว พ่อตะเภาแก้วหายไปไหนแล้ว พ่อโดดลงไปช่วยลูกสิ
เอานี่แม่ ถ้าพ่อว่ายน้ำเป็นแล้วก็พอโดดไปช่วยลูกตั้งนานแล้ว โอ้ยไม่น่าเลยตะเภาแก้ว ลูกพ่อ อ้าวนั่นแม่ดูนั่นสิ
อะไรเหรอพ่อ
เฮ้ย ไม่ต้องกลัวแล้วก็ไกลท้องพาตะเภาแก้วมาโน่นแล้ว
ไหนไหน
นู่นนู่น
โอ้ยจริงด้วยพ่อ
เออก็จริงนะสิ
อ๋อ ว้ายทำไมตะเภาแก้วไม่ลืมตาล่ะหรือว่าตะเภาแก้วตายแล้ว ตะเภาแก้วลูกแม่
ใจเย็นๆจ้า ตะเภาแก้วไม่เป็นไรหรอกแค่สลบไปเท่านั้นเองละ
อ๋อสลบเหรอ
ใช่จ้ะ
โอ้
นวดตัวหน่อยเดี๋ยวก็ฟื้นเองอะ
แหม ลูกเขยฉันนี่เก่งจริงๆเลยอ่ะ
โอ้ย ชมอย่างนี้เลย
อ้าวอ้าวปลื้มอยู่นั่นแหละมาช่วยกันหน่อยสิ
อ่ะ
ก็ไกลทองเขาจะได้ไปสู้ต่อ
เออเออจ้าจ้าเออเออปราบมันให้ได้เลยนะพ่อไกรทองแม่เอาใจช่วยสุดฤทธิ์
ครับ ครับพ่อตาแม่ยาย
กลับมาแล้วเหรอเมื่อกี้มันแค่น้ำจิ้มต่อไปต้องเจอกับกระสุนน้ำกรดสังหารยก
อ่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ
<laughs> เป็นไง กระสุนน้ำกรดสังหารของข้าแค่เฉียดก็แสบแล้วละสิ นี่นะ
พลังเกราะเสื้อยัน ยา กระสุนพลังเพลิง ยา
เกราะเขี้ยวเพชร อืม <laughs> อย่านึกว่ากระสุนแค่นี้จะทำอะไรข้าได้นะ
โอ้โหพี่บราวเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะคะ ว่าพี่ไกรทองของเราจะไปช่วยน้องตะเภาทองตะเภาเงินได้หรือเปล่า
ครับไม่ใช่ตะเภาแก้วหรอกครับ
นั่นน่ะสิพี่พี่เบนนี่อาจจะหลงลืมเพราะว่าความตื่นเต้นไปนิดนึงไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมีตอนจบค่ะ
ครับงั้นเราก็ต้องคอยติดตามชมกันให้ดีนะครับ
ใช่แล้วค่ะการ์ตูนสนุกสนุกและมีความตื่นเต้นขนาดนี้ต้องที่นี่เลยค่ะ จี เอ็ม ตูนค่ะ
ครับรวมทั้งผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง เอ็ม ที ไอ นะครับ
ค่ะแล้วเลือกซื้อเลือกหาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะกับพี่เบนนี่ที่ trendy benny shop dot com ค่ะ
แต่ถ้าอยากจะได้กล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเท่ๆแล้วก็ต้อง อี บิ๊กไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับเข้าไปดูได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จ้าและอยากชมรายการดีๆแบบนี้นะคะต้องมาที่นี่เลยค่ะไทยทีวีช่องแปดของเรานี่เองนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับน้องๆอยากจะดูก็ต้องมาดูช่องนี้แหละครับเอาละครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับขอบคุณพี่ๆเก่าๆทุกท่านเลยนะครับ
ครับและอย่าลืมนะคะพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันค่ะพบกับพี่เบนนี่และพี่บราวน์แต่วันนี้เราสองคนต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องและคณาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่ พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับ โทร ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า หก เก้า ห้า เก้า สอง
อ้วนลงพุงคอเลสเตอรอลสูง เรสยีสต์ไลท์ช่วยคุณได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพเรสยีสต์ไลท์ลดคอเลสเตอรอลลดไตรกลีเซอไรด์ดักจับไขมันโดยใช้วัตถุดิบในประเทศปลายข้าวหอมมะลิพัฒนาเป็นยีสต์แดงถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างแพร่หลายในประเทศแถบตะวันออกเช่นจีนญี่ปุ่นโดยนำมาประยุกต์ใช้ในอุตสาหกรรมอาหารและยา ผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความปลอดภัยสูง และได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลงานวิจัยโดย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์บุษบา ยงสมิท ภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผลิตโดยบริษัทเบเนลิฟฟิงจำกัด
แคปซูลเลือดจระเข้วานิไทย ภายใต้อนุสิทธิบัตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยคณะผู้วิจัยรองศาสตราจารย์ดรวินเชยชมศรีและรองศาสตราจารย์ดรจินดาวรรณศิรันทวิเนติ จากผลการวิจัยพบว่า หนูทดลองที่อยู่ในสภาวะโลหิตจางเมื่อกินเลือดจระเข้เป็นอาหารเสริมสามารถมีสภาวะโลหิตเป็นปกติ เลือดจระเข้มีสาร ไอ จี เอฟ วัน ซึ่งทำหน้าที่คล้ายอินซูลินช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของหนูทดลองที่อยู่ในสภาวะเบาหวาน แคปซูลเลือดจระเข้วานิไทยใช้เทคโนโลยีการผลิตจากอนุสิทธิบัตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยวิธีการเก็บเลือดจระเข้สู่ขวดในระบบปิดด้วยการเจาะดูดเสมือนการบริจาคเลือด ผ่านกระบวนการพาสเจอไรส์และฟรีซดราย สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานอย.จึงเป็นประโยชน์สำหรับผู้มีสภาวะโลหิตจางเบาหวานมะเร็งที่ทำคีโมและผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องแคปซูลเลือดจระเข้วานิชัยสนใจผลิตภัณฑ์ติดต่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนอาคารวิจัยและพัฒนาชั้นหกหรือเว็บไซต์และเบอร์โทรติดต่อด้านล่าง
วันนี้นะคะจอยก็จะมาแนะนำลิปสติกของจอยเองค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็น Joy four Color Apps นะคะ ก็คือพิเศษอย่างนี้เลยค่ะ หนึ่งแท่งนะคะ จะมีด้วยกันทั้งหมด สอง สีค่ะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้สองฝั่งแบบนี้เลยนะคะ ก็แล้วแต่อารมณ์ค่ะว่าจะว่าลิปสติกเป็นส่วนสำคัญของผู้หญิงเรานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทาปากอาจจะมีคนทักว่าป่วยได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทากันเล็กน้อยนะคะ อย่างจอยวันนี้เราจะเลือกใช้อันนี้นะคะ เป็นเบอร์ เอส เอ็น หนึ่ง ค่ะนี่ก็จะมีสองสีด้วยกันนะคะ ก็ถ้าสมมติเราอยากจะทาเป็นสีส้ม เพื่อให้ดูเป็นแบบแฟชั่นสดใสนะคะ ก็จะเป็นโทนส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะได้อีกอารมณ์หนึ่งนะคะ ที่มัน ดูเป็นพิเศษนิดนึง นะคะ ก็จะออกเป็นโทนเหมือนชมพู นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะผสมกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาส้มลงก่อนนะคะ แล้วก็เอาเหมือนเอาชมพูแดงนี้ลงทับ มันก็จะได้อีกสีหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอาสีนี้ก่อน แล้วก็ใช้สีส้มทับมันก็จะได้เป็นอีกสีหนึ่งค่ะ คือมันจะได้ทั้งหมดเป็นสี่สีนะคะ ถึงชื่อว่า Four Color Apps ค่ะ คือหนึ่งแท่งทาได้ทั้งหมดสี่สีด้วยกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วนะคะ
Who said